โอเคแล้วบอก
ยัง
นี่ แย่มากเลย
ทางเข้าไปจะถึงบ้านแล้วเนี่ย ทางเข้าไปจะถึงฮอดบ้านแล้ว โอ้ซอกเข้าไปเยอะเลย
ครับเข้าไปจะเข้าบ้านแล้วครับ ตกแค่ตกสองหนเลยเนี่ยท่วมสองหนขนาดนี้นะ แค่สองหนเลย มันจะเป็นปีไม่แย่แล้ว
จากแยก เลยมาถึงประมาณ400 เมตร แล้วก็ใกล้กับ ร้านสรรพสินค้าขนาดใหญ่โฮมฮับ ที่กำลังจะเปิดใหม่ ที่กันนะ เข้าไปเยอะเนี่ย
วนยาว
เดือดร้อนไหมครับ
เดือดร้อนครับเดือดร้อนมากเลยครับผม
มันมาเยอะไหม
เยอะครับเข้าในบ้านเลย
ท่วมนานไหมครับ
นานอยู่ครับนาน
แต่ก่อนไม่เคยท่วมเลยใช่ไหมฮะ
แต่ก่อนท่วมก็ไม่ได้เข้าถึงในบ้านครับ
เดี๋ยวนี้ไหลเข้าในบ้านเลยใช่ไหม
ใช่ครับ
ไหลเข้าในบ้านเลยเยอะไหมครับ
เยอะครับเยอะ แล้วก็พวกเศษดินเศษโคลนเต็มพื้นบ้านเลยครับ
โอ้ ท่วมเป็นชั่วโมงเลยวะ
ประมาณนั้นได้ครับ
ตกหนักไหม หรือไม่หนักก็ท่วม
ไม่หนักก็ท่วมครับ
เอาชื่อตัวชื่อนะ นาย
สิทธิพงษ์อินลีครับ
อะไรนะ
สิทธิพงษ์อินลี
สิทธิพงษ์อินลีเนาะชาวบ้านนี้เนาะ
ครับผม
อายุเท่าไหร่ครับ
26ครับ
บ้านเลขที่ บ้านอะไรนี่สิทธิ พันการยาง
5 หมู่ 20ครับ
หนึ่ง
มันหัวมันกับบริมันนี่